น่ากลัวมาก โอ้ โอ้หลวงพ่อมาแล้วนิมนต์หลวงพ่อ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นักแสดงปอบดิบดิบระเบิดภูเขาเผากระท่อมมาอยู่นี่กันหมดเลยแล้วไม่มีใครเรียกสองคนเลยเหรอ
ฟัง ไอ้ผู้กำกับไปไหน
พี่นี่ไงพี่ว่าผู้ช่วยผู้กำกับ
ผู้ช่วย
โทรตามทุกมือเลย
ผู้ช่วย
ไลน์ก็ส่งตลอดเลยเก้าโมงนัดมาหาบอกแต่เศร้า
จริงๆระหว่างที่คุณพิเชษกำกับผมเป็นผู้ช่วยนะ
อ๋อพี่
ครับใช่คุณปาโก
พี่เป็นผู้ช่วย
ปาโกศรีราชา
ใช่ผมเป็นผู้ช่วยนะระหว่างที่อยู่หน้ามอนิเตอร์
ทำไมปาโกเขาช่วยตัวเองไม่ได้
ไม่ใช่ มีสบถมีสบถมีสบถคำด้วยนะ
สบถว่า
โอ้ยพระสององค์นี้คุณบ่นชิบเลยว่ะ เหมือนกันเลยเนี่ย
คุณจะบ่นก็บ่นเขาเลยดิ
โอ้ไม่กล้าบ่นหรอกเขาสัญญาไว้สองเรื่องต้องมีต่อนะ
เดี๋ยวนะเขาไม่ใช่ผู้กำกับอย่างเดียวเขาเป็นเจ้าของหนังด้วยนะ
เจ้าของหนังด้วย
ใช่เจ้าของหนัง
โอ้ดูแล้วดูหน้านักแสดงแล้วเรื่องนี้น่าจะ ทำรายได้ในทศวรรษนี้ไม่มีใครเกินนะผมดูแล้ว
หนังเรื่องนี้
ที่ผมกับบังมัดไม่มีอะไรกัน
ไม่เกี่ยวกับหนังเราไม่เกี่ยวกับหนังเรา
ไม่เกี่ยว
ทีนี้เหตุการณ์คุณนกฮะคุณอยากจะทราบเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้
ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่านี่เป็นเทปพิเศษเพราะว่าเราพาเขามารู้จักกับกองถ่ายที่เป็นภาพยนตร์นักแสดงเยอะมากที่สุดในประเทศไทย ปอบจอยจุเนี่ย
ปอบดิบดิบ
ปอบจอยจุอะไร
คล้ายๆกันมันดิบเหมือนกัน
ระเบิดภูเขาเผากระท่อม
บางท่านสงสัยว่าทำไมดาราของเราเยอะจังคือไอ้พวกนี้ไม่มีงานนะครับ คือไม่มีงานนะเลยรับกันหมดเลย
ตัวหลักๆทั้งนั้นเรื่องนี้เขาบอกมันมีอาถรรพ์
มีอาถรรพ์มาก
มีอาถรรพ์ระหว่างไทยทำใครเกิดเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง
ใครเจออะไรบ้าง
มีมีไหมครับ
เฮ้ยพูดถึงเหตุการณ์นะเหตุการณ์น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พระคุณเจ้าเดี๋ยวผมขออนุญาตหมอปลาทำรายการทำรายการผีด้วยกัน
หมอปลา
หลวงพี่หลวงพี่กราบปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋อง
เข้าป่าช้าได้หลวงพี่
ครับ
เดี๋ยวไอ้นี่ไม่ใช่มันจะมาทุบศาลหมอปลาเจอเหตุการณ์อะไรระหว่างถ่ายทำ
ผู้กำกับกับผู้ช่วยรู้กัน
เฮ้ย
เขาจะดูแลแต่นักแสดงผู้หญิงสวย
ๆถูกต้อง
แล้วไอ้ตัวผู้ช่วยตัวดีเลย
คุณกำลังพูดถึงคุณโอลิเวอร์เหรอครับ
โอ้ยคุณอย่าไปเรียกเขาคุณเคิร์นเรียกไอ้เวอร์
เฮ้ย
ไอ้พี่ป๋อง
ทำไมไปเรียกเขาอย่างนั้น
คุณอย่าไปให้ค่าเขามากไปเรียกคงเรียกคุณ
เอ้านี่เขาเก่งมาก
แต่ก่อนถ้าไม่ได้ผมนายเวอร์เนี่ย
ทำไมฮะ
ตายไปแล้ว
ทำไม
วัยรุ่นเที่ยวผับ
ครับ
จะโดนกระทืบ
คุณไปช่วยเหรอ
ผมไปช่วยไว้ถ้าวันนั้นไม่ช่วยไว้ป่านี่ไม่มีชื่อโอลิเวอร์
เฮ้ยช่วยแม่ช่วยไม่ให้เขาโดนกระทืบใช่ไหม
ถูกต้อง
ผมกำลังนี่กำลังถามว่ามีอาถรรพ์อะไรตอนไป
ก็นี่ไงพี่
ผม
ก็นี่ไงหลวงพี่
พอเข้าไปเจออาถรรพ์แล้วเราก็เอาผมแย่ผมแย่
เออมันมันจะมีอ้วกเออไหม
ผมน้ำท่าจะผะอืดผะอมแต่ยังไม่อ้วกเพราะเราเห็นพี่ป๋องกับผมเนี่ย แล้วก็คือนักแสดงอ่ะ
ใช่
แต่ผู้กำกับกับผู้ช่วยอ่ะมีการมาตะกิดผมอ่ะ หมอปลา ถ้าทำก็ได้ให้นางเอกอ่ะมันหลงคารมได้เนี่ย
โอ้นี่กรรมหนึ่งนี่
เดี๋ยวเรื่องต่อไปเนี่ย สองคนมาเป็นตัวนำเลย
นี่กรรมหนึ่ง
ป๋าโกตัวดีบอกเลยป๋าโกตัวดีเลย
พิเชษฐ์ศรีราชา
ผมไม่รู้ว่าป๋าโกสั่งผู้ช่วยมาหรือเปล่าให้ให้พูดเดี๋ยวนี้เหมือนว่าโยนหินถามทางนักแสดงผู้หญิง เพื่อไม่ให้บ้านใหญ่รู้
เฮ้ย
บ้านใหญ่
ไปใหญ่นะไปใหญ่นะ
ก็ผมไม่สนใจอยู่แล้ว
นี่ผมไม่สนใจ
ผมอาจจะเล่นเรื่องสุดท้ายก็ได้
เฮ้ยพี่อันนี้คือ
ดูดวงตัวเองได้
ป๋าโกพิเชษฐ์ศรีราชานี่เขาเป็นผู้จัดใหญ่
คุณไม่ต้องยกมือไหว้เรียกไอ้โกก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเรียกเรียกเรียกอะไรนะ
ไอ้โก
เรียกอะไรนะ
ไอ้โกศรีราชา
วันนี้ไอ้ป๋องไอ้ป๋องมาแนวก้าวร้าว
ถ้าจำได้นะสมัยก่อนศรีราชาจะมีท่ารถรถส้มรถบัสส้ม
ใช่
ผมเนี่ยจำได้เลยแต่ก่อนลงมาเจอเขา
แล้วไง
เดินกระเพกถือกระเป๋าเดินทาง
แล้วไง
ตกรถเมล์
อุ้ย
ไม่มีใครสนใจ
แล้ว
ผมเดินไปเอาห้าสิบบาทไปกินข้าวไว้โก
โอ้โห ให้ทุนไปกินข้าว
ให้ทุนไปกินข้าว
แล้วหลังจากนั้น
จากห้าสิบบาทวันนั้นวันนี้เป็นห้าร้อยล้าน
โอ้โห เป็นเพราะเป็นเพราะ
เป็นเพราะผมป่ะ
โอ้โหใช่เลย
คุณไปเจอพี่เชษฐ์ศรีราชาที่ไหนนะฮะ
ที่ศรีราชา
ที่ศรีราชา
ใช่
แล้วคุณไปหา แถวๆนั้นเหรอฮะ คุณไปทำอะไรที่ศรีราชา
ไอ้หลุย เอาเรื่องอาถรรพ์
เรื่องอาถรรพ์
ใครมีใครมี
มีครับพี่พี่ถั่วแล้วพี่ถั่วแล้วมี
มามา
อ่าพี่
มามานี่มามาชุดนี้ครับชุดนี้มีแบบไหนแบบไหนสายเสีย
มีแต่มีหลังจากถ่ายแล้วครับหลังหลังเลิกกองแล้วครับ
หลังเลิกกอง
หลังเลิกกองแล้วเจอเจอ
เจอ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นน่ากลัวมาก
ตื่นเต้นน่ากลัวมากเลยครับครับโอ้โหไฟวูบวาบวูบวาบวูบวาบครับ
ไฟวูบวาบ
กระสือ
โอ้ในขณะขับรถกลับ
เจอกระสือ
ขับหรือไฟวูบวาบวูบวาบครับ
กระสือแน่ๆ
กระสือใช่ไหม
ด่านครับด่านด่านครับด่าน
โดนเป่าแอลกอฮอล์
อะไร
ไม่ใช่กระสือเหรอ
พี่ไรไปแล้ว
เกี่ยวที่ครับประมาณกันตั้งหลายคันโดนผมคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวนายกนายกสมาคมศิลปินตลก
อันนี้เรื่องจริงเลยครับ
อดีต
ผมไม่เจอหลวงพี่นะผมไปกันสามคนเนี่ยมันรู้มาที่นี่ดิ เดี๋ยวจะหาว่าไม่จริงนี่ยืน
เดี๋ยวเดี๋ยวมีไอ้ แคระด้วยเหรอ
คุณไปเรียกเขาเสียหาย
นักร้อง
ยืนขึ้นดิ
นัก
อาจจะฟังไหมเนี่ย
ฟัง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 ผมอยาก
เดี๋ยวเรื่องไปไหนนี่ก็เล่าไม่ถูก
โอเคเล่าเล่า
มันยังไงครับนายก
ผมสามคนเนี่ยไปเดินไปเลยเฮ้ยใครวะ เขาก็นั่งกันอยู่สามคน
สามคน
เป็นเรื่องเราก็ไปแอบฟังอ่ะพี่เดี๋ยวลองดูดิมันเป็นใครวะคนในกองถ่ายหรือเปล่ามันก็แต่งตัวเหมือนกันหมดนะไอ้ไอ้คนที่หนึ่งก็ถามไอ้คนที่สองว่าเฮ้ย เอ็งเป็นอะไรตายวะ
นี่
ไอ้ไอ้คนที่สองว่าอะไรวะ
ผูกคอตาย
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 ไอ้ไอ้คนที่สามมันก็ไปถามไอ้คนที่หนึ่งแล้วเอ็งอ่ะเป็นอะไรวะ
แล้วเป็นอะไรตาย
เออ
ยังไม่ตายนั่งขี้เฉยๆ
มุก มันตัดมุกเขาทำไมนะ
โอ้ ไป
มันตัดมุกอะ
ไปมึงด้วยเลยแหละ ไอ้มุกนี้อุตส่าห์ไปนัดกันสองชั่วโมง แต่ว่า
พระเอกพระเอก
บอกแล้วไงพระเอกนางเอกมาดิเจออะไรกันบ้างหรือไปกันสองคนเจอกันเอง เฮ้ยเรียกมาเรียกมาเรียกมา
ใช่เหรอ
เด็กเด็กสร้าง
เด็กสร้างครับเด็กสร้างเด็กเด็กสร้างผลงาน
สร้างความหายนะให้กับ ยังไงเจออะไร
เอ่อที่ผมเจอบ่อยที่สุดเลย ในกองถ่ายนะครับคือบรรยากาศมันจะคือวังเวงน่ากลัวอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าของเรานี่เป็น ภาพยนตร์ปอบใช่ไหมครับที่เจอบ่อยที่สุดนะครับเจอไอ้ดำเนี่ยนะฮะ เหี้ย แล้วก็ที่แน่ๆที่ผมเจอบ่อยที่สุดกับพระเอกนะครับ
เจอพี่ป๋องไปอาบอบนวดครับ
โอ้ยในป่านพวงศ์มีอาบนวดเลย เรียกนางเอกมาโชว์ตัว
นางเอก
อ่ะดูขอแนะนำนางเอกของเราหน่อย
ครับผม
อ่านางเอกนี่นางเอกครับ
จริงๆเอ่อนางเอกอีกคนหนึ่งติดภารกิจ
อันนี้แหละนางเอกแล้ว
เอาเอาวันนี้วันนี้เป็นนางเอกอ่ะอุ้ย
อรชรนี่ถือว่าเป็นนางเอกไหมฮะ
นี่ลุงลุงเขายังไม่ได้เรียกลุงนั่งก่อน
เอางี้คุณนกครับผมว่าเรียก ผู้ช่วยผู้กำกับมาฝากหนังดีกว่า
ผู้ช่วยผู้กำกับ
เชิญครับ
เดี๋ยวผู้ช่วยผู้กำกับ
เราจะได้ถึงพันล้านไหม
นี่นางเอกครับน้องเพลงครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยน้องเพลง
สวัสดีค่ะชื่อน้องเพลงนะคะปานิสลาค่ะ
ครับ
ก็หลายๆคนอาจจะรู้จักในนามของลูกสาวของพ่อออสคาราบาวนะคะก็วันนี้ก็มาฝากผลงานเรื่องหนังหนังเรื่องแรกของหนูด้วยค่ะ
ระเบิดลืมติดตามนะครับปอบเทพระเบิดภูเขาเผากระท่อมพวกเราเราเป็นโจรที่โหดมากนะครับ
และพบกับพวกเรานะคะในภาพยนตร์เรื่องปอบดิบดิบระเบิดภูเขาเผากระท่อมค่ะ
เร็วๆนี้นะคะ
สนับสนุนโดยบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด
โจ๊กข้าวหอมมะลิกึ่งสำเร็จรูปตราขนอครับโจ๊ก
ยาดมสมุนไพรตราโบแดงมีสูตรสองขวดสีแดงแล้วนะรู้ยัง แป้งเย็นเภสัช